บทที่ 9 ทองหยดกับดวงชีวันเช่าบ้านขนาดกลางใกล้ชุมชนให้ทิว ต้นหนและวิชาญอยู่ร่วมกันกับพวก ส่วนเพื่อนร่วมคณะคนอื่นๆ ปลูกโรงเรือนจากไม้เก่าและมุงหลังคาสังกะสีเป็นบ้านพักชั่วคราวในบริเวณใกล้ๆกันเพื่อปักหลักทำการแสดงในราชโด แต่ยามฝึกซ้อมก่อนแสดงทุกคนในคณะจะมารวมตัวกันที่บ้านหลังนี้ นี่หล่อน ให้มันรู้เวล่ำเวลาบ้างได้ไหมยะ เขาจะซ้อมการแสดงกันก็มายืนเกะกะอยู่ได้ เสียงแหลมใส่อารมณ์ของดอกเอื้องทำให้คนอื่นๆมองหล่อนกับมารสีเป็นตาเดียว นี่นางดอกเอื้อง ฉันไปเกะกะหล่อนตรงไหนไม่ทราบยะ อยากจะซ้อมก็ซ้อมไปสิ หรือริษยาที่เห็นพี่วิชาญมาคุยกับฉันกันแน่ มารสีเบ้ปากใส่นางเอกคนสวย และลอยหน้าลอยตาเอ่ยเย้ยหยัน เอ๊ะ อีนี่ ก็เอ็งมาชวนพี่วิชาญคุย แล้วเมื่อไหร่เขาจะได้ซ้อมการแสดงกันเสร็จ งานการไม่มีทำหรือยังไงฮะ วันๆถึงได้วิ่งไล่ตามผู้ชายแบบนี้ ดอกเอื้องเท้าเอวฉับ และตอบโต้มารสีเสียงเขียว
พอเถอะดอกเอื้อง ฉันขอคุยกับมารศรีแป๊บเดียว แล้วจะรีบกลับไปซ้อม เธอไปต่อบทกับต้นหนก่อนเถอะนะ วิชาญมองนางเอกร่วมคณะ พร้อมกับเอ่ยอย่างระอา ได้ยินแล้วใช่ไหม มารศรีลอยหน้าลอยตายิ้มยั่ว และใช้จังหวะที่วิชาญไม่ได้มอง แลบลิ้นปลิ้นตาหลอกดอกเอื้องหน้าละลื่น แต่บทนั้นฉันต่อจนแม่นแล้วนี่ เหลือแค่ฉากสุดท้ายที่เล่นคู่กับพี่อีกฉากเดียวนี่แหละ พี่อย่ามัวแต่ถนอมใจนางแม่ยกไร้กาลเทศะคนนี้อยู่เลย รีบมาซ้อมๆให้เสร็จดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาคนอื่นเขา ดอกเอื้องทำหน้าง้ำ พร้อมกับเถียงอย่างจะเอาชนะ อ้าว พ่อไม้ มาทำอะไรแถวนี้จ๊ะ หรือว่ามาหาฉัน น้ำเสียงยินดีของเฟือง ดึงความสนใจของทุกคนไปที่ชายหนุ่มแปลกหน้า รวมทั้งดอกเอื้อง มารศรีและวิชาญ จำรัสเงยหน้ามองตามเสียงทักทายของเฟือง ดวงตาเป็นประกายทอดมองอีกฝ่ายเขม็ง แต่เมื่อชายหนุ่มเหลือบมองมาทางตน เขาก็แสร้งก้มหน้าซ่อนสายตา ฉันมาตามน้องศรีจ้ะ อานนท์ตอบด้วยสีหน้าราบเรียบ และรอมารศรีด้วยการยืนคุยกับเฟืองไปพลางๆ พร้อมกวาดสายตาเก็บรายละเอียดของทุกคนในคณะลิเกอย่างสนใจ ดอกเอื้องเอี้ยวตัวไปตวัดสายตามองชายหนุ่มผ่านๆ ก่อนหันมาแบะปากใส่อริสาว พร้อมกับเอ่ยเสียงหยัน ที่แท้ก็มีคนรักอยู่แล้ว ยังจะมาตามวอแวพี่วิชาญของฉันอยู่ได้ ไปสิ ผู้ชายของเอ็งมาตามกลับแล้ว รีบไปซะ พี่ไม้ไม่ใช่ผู้ชายของฉัน แต่เป็นคนงานที่บ้านฉันต่างหากล่ะ จริงๆนะจ๊ะพี่วิชาญ อย่าไปฟังนางดอกเอื้องมันใส่ร้ายฉันนะ มารศรีชักสีหน้าขึงตาดุใส่ดอกเอื้อง ก่อนทำตาระห้อยให้วิชาญ พร้อมอธิบายเสียงอ่อย เอ็งนี่มันเนื้อหอมไม่ใช่เล่นนี่หว่า เมื่อเช้าก็ลูกชายเศรษฐีอำนาจคนหนึ่งละ ดอกเอื้องแสยะยิ้ม พลางเงยหน้าขึ้นเอ่ยกับวิชาญ ฉันว่าพี่อยู่ให้ห่างนางมารศรีเถอะนะพี่วิชาญ ถ้าไม่อยากมีเรื่องกับนายสกลกับนายทิว อย่าไปฟังมันพี่วิชาญ ฉันไม่ได้เป็นอะไรกับไอ้หมอนั่น แล้วก็ไม่มีวันสนใจมันด้วย มารศรีรีบร้อนปฏิเสธ พลางหันไปตวาดดอกเอื้องเสียงหลง นางสะคานพี่สาวเอ็งคงไม่ปล่อยให้ไอ้สกลมันลอดปากเอ็งมาถึงข้าหรอกวะอีดอกเอื้อง พี่เอ็งจ้องจะฮุบสมบัติเขาตัวสั่นขนาดนั้น จะยอมปล่อยให้หมอนั่นเอาคนอื่นที่ไม่ใช่เอ็งทำเมียได้ยังไงจริงไหมวะ อีศรี มึงอย่ามาลามปามพี่สาวกูนะ ดอกเอื้องเท้าเอวและตวาดเสียงแหลม หรือที่กูพูดไม่เป็นความจริงล่ะ มารศรีลอยหน้าเถียงเสียงแหลมไม่แพ้กัน เอาละเอาละ พี่ว่าเราสองคนอย่ามาเถียงกันเลยนะ น้องศรีกลับไปก่อนเถอะ ขอบใจสำหรับขนม แล้ววันหลังค่อยคุยกันใหม่นะ ป่านนี้แม่ของน้องคงจะรอแล้ว วิชาญเอ่ยอย่างระอา ทุกครั้งที่มารศรีมาพบกับดอกเอื้อง เขาต้องคอยห้ามศึกน้ำลายระหว่างสองสาวร่ำไป นี่พี่ไล่ฉันเหรอจ๊ะ มารศรีเงยหน้าขึ้นมองวิชาญอย่างน้อยใจ ไม่โง่นี่มึง ดอกเอื้องแบะปากใส่อริ อีดอกเอื้อง มารศรีตวาดเสียงแหลม พอทีทั้งสองคนนั่นแหละ วิชาญถอนหายใจแรง หลังจากต้องยืนคั่นกลางระหว่างทั้งสอง และพยายามจะแยกทั้งคู่ออกจากกัน
น้องศรีกลับไปกับคนของน้องก่อนเถอะ อย่าหาว่าพี่ไล่เลย พี่เองก็มีคิวซ้อมแสดงต่อ เราต่างคนต่างมีงานรออยู่ เอาไว้วันหลังค่อยมาคุยกันใหม่เถอะนะ ก็ได้จ้ะ ถ้าอย่างนั้นฉันกลับก่อนนะ พี่ก็ตั้งใจซ้อม อย่าให้มีพลาดล่ะ แล้วคืนนี้ฉันจะให้กำลังใจพี่ที่หน้าโรง มารศรียิ้มให้กับวิชาญและยอมเดินจากมาอย่างไม่เกี่ยงงอน ฉันบอกแล้วว่ามาแป๊บเดียว พี่จะตามฉันมาทำไมฮะ เธอพูดเสียงแข็งมองหน้าคนงานหนุ่มที่ยืนสนทนากับเฟือง ป้าผ่องเป็นห่วงเลยให้มาตาม อานนท์ตอบเสียงราบเรียบ ฉันมาแค่ท้ายตลาด ไม่ได้ไปไหนไกลซะหน่อย แม่จะต้องห่วงอะไรกันนักหนานะ เธอบ่นเบาๆ อย่าประมาทไปนะนางศรี เมื่อเช้าข้าเห็นไอ้สกลมันก็รอกระติกเอ็งอยู่ หน้าตามันไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่ โดยเฉพาะมีไอ้ทิวเป็นลูกคู่ด้วยยิ่งแล้วใหญ่ ถ้าเอ็งไม่สนใจมันก็ต้องระวังตัวไว้บ้างนะ
เฟืองเตือนด้วยความเป็นห่วง โธ่นะเฟือง หมอนั่นจะกล้าทำขนาดนั้นเชียวเหรอ ฉันว่าเขาก็เหมือนผู้ชายคนอื่นๆ โดนด่าบ่อยๆ ขี้คร้านจะเลิกสนใจซะไปเองแหละ ผู้ชายบางคนมันร้ายกว่าที่เอ็งคิดนะนางศรี ด่ามากเข้ามันอาจเจ็บใจและอยากแก้เผ็ดเอ็งบ้างก็ได้ เฟืองเตือนและสอนด้วยความหวังดี ก็อาจจะจริงนะจ๊ะ เธอคล้อยตามคำสอนของเฟืองเมื่อนึกถึงความร้ายกาจของพี่ชายคนโตของสกลที่ติดคุกอยู่ในขณะนี้ พี่น้องอาจมีสันดานเดียวกัน เธอเองก็เคยเห็นมากับตาว่าคนบ้านนี้ร้ายกาจแค่ไหน จริงแท้แน่นอนเลยล่ะ โดยเฉพาะไอ้ทิว เอ็งต้องระวังให้มากๆ รู้ไหม เฟืองย้ำ ทำไมจ๊ะ ไอ้ทิวมันร้ายกาจขนาดนั้นเลยเหรอนะเฟือง มารศรีสบตาสาวใหญ่ คิ้วขมวดสงสัย น้าไม่อยากพูดอะไรเยอะ ยังไงยังไงมันก็เป็นหลานแม่ชีวันเขา เอ็งรู้แค่ว่ามันน่ะร้ายกาจกว่าไอ้สันติเสียอีกก็พอ เฟืองเอ่ยเสียงเบา อานนท์ขมวดคิ้ว เหลือบมองเฟืองและครุ่นคิด ผู้หญิงคนนี้อาจเป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญในคดีของสันติก็เป็นได้ ดังนั้นเมื่อเดินห่างจากชุมชนคณะลิเกออกมาไกลพอสมควร ชายหนุ่มจึงพยายามซักถามมารศรีเพื่อจะได้ข้อมูลใหม่ๆที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี พี่ได้ยินที่พี่เฟืองพูดถึงนายสันติสองครั้งแล้วนะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น พี่สันติเป็นหลานชายน้าทองหยด เป็นญาติห่างๆกับพี่วิชาญ แต่เขาถูกฆ่าตายในบางกอกเมื่อไม่นานมานี้เอง มารศรีตอบอย่างไม่เกี่ยงงอน แต่จากนั้นก็ชะงัก เธอเงยหน้าขึ้นมองไม้ด้วยความสงสัย พี่จะอยากรู้ไปทำไม ตั้งแต่พี่มาอยู่ที่นี่ก็ได้ยินคนโจษจันเรื่องการตายของหมอนี่เข้าหูบ่อยๆนะสิ เขาถูกฆ่าที่บางกอก คนก็เลยพูดถึง และสงสัยว่าในคณะลิเกอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของเขาน่ะสิ ดูเหมือนพี่เฟืองจะสงสัยนายทิวนะ ชายหนุ่มหยั่งเชิงถาม ก็คงได้แต่สงสัยนั่นแหละ ถึงนายทิวจะร้ายแต่ฉันว่าไม่น่าจะกล้าฆ่าคนนะ พี่วิชาญเคยบอกว่านายทิวมีเรื่องกับพี่สันติบ่อยๆก็จริง แต่ไม่เคยลงไม้ลงมือกันถึงขั้นเลือดตกยางออกเลย แต่คนตายเป็นหลานชายเจ้าของคณะลิเก ถ้าไม่มีสันติสักคน ทิวที่เป็นหลานแม่ดวงชีวันก็จะเป็นทายาทแทนไม่ใช่เหรอ นี่อาจเป็นชนวนทำให้เขาก่อเหตุก็ได้ อานนท์เอ่ยด้วยเสียงราบเรียบ ทำตัวปกติ และทำให้ดูเป็นคำชวนสนทนามากกว่าจะสนใจจริงจัง ถึงไม่มีพี่สันติ น้าทองหยดก็ยังมีพี่วิชาญกับพี่ต้นหนอีกตั้งสองคน ถ้านายทิวจะฆ่าพี่สันติเพื่อหวังผลในมรดกของน้าทองหยด ก็ต้องฆ่าพี่วิชาญกับพี่ต้นหนด้วยสิ มารศรีค้อนชายหนุ่มพลางเอ่ยกึ่งประชด แล้วเธอคิดว่าคดีนี้ใครน่าสงสัยที่สุด เขาแสร้งถามด้วยสีหน้ายิ้มๆ ตำรวจยังไม่รู้แล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ หญิงสาวตอบแล้วเดินต่อ จากนั้นก็เอ่ยลอยๆเมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดกับสันติก่อนชายหนุ่มจะเสียชีวิต บางทีอาจจะเป็นไอ้พวกนักเลงในบ่อนแถวๆบ้านน้าสำอางก็ได้นะ ก่อนพี่สันติตาย ฉันเห็นเขาถูกคนในบ่อนรุมทำร้าย พี่สันติอาจจะไปมีเรื่องกับนักเลงในบ่อน หรือไม่ก็โกงพนันและถูกเขาจับได้ เลยโดนซ้อม และอาจถูกฆ่าตายเพราะเหตุเดียวกันก็ได้ใครจะไปรู้ อานนท์เงียบไป เขาครุ่นคิด ในใจเต็มไปด้วยคำถาม บ่อนเหรอ หรือว่าการตายของนายสันติจะไม่เกี่ยวกับคนที่เราสงสัย ตลาดลาดชะโดคึกคักและเต็มไปด้วยสีสัน วิถีชีวิตริมน้ำครื้นเครง การสัญจรไปมาและการค้าขายสะดวกสบาย ร้านเสริมสวยนำสมัยของผ่องแผ้ว มีลูกค้าเข้าไม่ขาด ร้านน้ำชากาแฟที่เปิดห่างออกไปเนืองแน่นไปด้วยลูกค้า ทั้งขาประจำและขาจร เจ๊จูเจ้าของร้านขายของชำข้างร้านผ่องแผ้ว ยังง่วนอยู่กับงานของตน ลูกค้าเยอะจนไม่มีเวลากินข้าวกลางวัน วันนี้ตลาดคึกคักดีจังเลย ไม่ทันเย็นขนมเราก็ขายหมดแล้วนะแม่ มารศรีเก็บถาดขนมเรียงซ้อนกัน พลางหันไปอวดมารดาอย่างอารมณ์ดี แต่ก็อย่างว่าแหละนะ ขนมฝีมือฉันอร่อยจนลือไปสามบ้านแปดบ้านแบบนี้ มันก็ต้องขายดีเป็นธรรมดาเนอะแม่เนอะ เอ็งนี่มันขี้คุยจริงๆ ผ่องแผ้วที่กำลังจัดทรงผมให้ลูกค้า อดไม่ได้ที่จะหมั่นไส้บุตรสาว ฉันพูดเรื่องจริงต่างหาก ไม่คุยกับแม่แล้วดีกว่า หญิงสาวเอ่ยพลางเก็บข้าวของหน้าร้านไปด้วยในเวลาเดียวกัน เสร็จแล้วจึงเอ่ยกับมารดาต่อ เดี๋ยวฉันเอาของกลับไปเก็บที่บ้านก่อนดีกว่านะแม่ จะรีบกลับไปทำขนมเตรียมไว้ขายพรุ่งนี้เช้าเสียเลย จะได้เสร็จไวๆ เพราะฉันตั้งใจว่าคืนนี้จะขอพ่อกับแม่ไปดูลิเกเสียหน่อย จะไปดูอะไรทุกวี่ทุกวันวะ เอ็งไม่เบื่อบ้างหรือยังไงฮะ ไอ้เนื้อเรื่องก็เดิมๆ เล่นซ้ำไปซ้ำมาตั้งหลายรอบแล้วไม่ใช่เหรอวะ โธ่แม่ละก็ คณะนี้เขาเล่นไม่ซ้ำกันสักคืนเลยนะ เมื่อคืนเล่นปลาบู่ทอง คืนนี้เขาจะเล่นแก้วหน้าม้า พี่วิชาญของฉันแสดงเป็นพระปิ่นทอง น่ารักจะตายไปแม่ เจ้าของริมฝีปากอิ่ม ยิ้มอย่างเคลิบเคลิ้มเมื่อนึกถึงวิชาญในบทพระปิ่นทองรูปงาม ยอมรับออกมาเองจนได้นะเอ็งว่าเมื่อคืนหนีข้ากับพ่อเอ็งออกมา นี่เอ็งนี่มันจริงๆ ผ่องแผ้วใช้ปลายหวีชี้หน้าบุตรสาวพลางมองอย่างคาดโทษ ก็ฉันอยากดูนี่จ๊ะ ขนาดป้าเย็นจิตกับพวกน้าๆ เมียลุงกำนันเปลวอยู่ตั้งบ้านแพน ยังพามาดูถึงบ้านเรา แล้วฉันอยู่แค่นี้แม่จะให้ฉันอดใจไหวได้ยังไงล่ะจ๊ะ ข้าไม่เคยเห็นเอ็งอดใจได้สักที คราวก่อนก็แอบหนีไปดูถึงบางกอก พ่อเอ็งเพิ่งยกโทษให้ ยังไม่รู้จักเข็ดหลาบ แล้วเนี่ย ถ้าพ่อเอ็งเขารู้เมื่อคืนเอ็งกล้าหนีมาดูลิเกอีก ไม่กลัวโดนเขาเล่นงานหรือยังไงฮะ พ่อรู้เรื่องหมดแล้วละแม่ ยายปีกไปเล่าให้ฟังถึงบ้านนู้น หญิงสาวทำหน้าง้ำ แล้วพ่อเอ็งไม่ว่าอะไรเลยหรือ ผ่องแผ้วตวัดสายตามองผ่านกระจกเงา ขณะที่มือยังง่วนอยู่กับผมลูกค้า พักนี้งานพ่อยุ่งจะตาย สงสัยรอไว้ชำระความฉันเสียทีเดียวแน่ๆเลยจ้ะ มารศรีเอ่ยกระเงากระงอด สมน้ำหน้า แต่เอ็งนี่มันจริงๆเลยนะ เจ้าไม้อีกคนแทนที่จะห้ามกลับยอมทำตามคำสั่งน้องซะอย่างนั้น ผ่องแผ้วหันไปตำหนิคนงานใหม่ ฉันคิดว่าห้ามยังไงน้องศรีก็คงไม่ฟังหรอกจ้ะ ขนาดลุงสนจับขังยังอุตส่าห์คิดจะหนีได้ อย่างนี้ฉันว่าฉันตามมาคอยดูแลแทนป้าผ่องกับลุงสนเสียเลยจะดีกว่า อืม ก็จริงของเอ็งนั่นแหละ นางเด็กดื้อคนเนี้ย มันน่าถูกจับฟาดเสียจริงเชียว ผ่องแผ้วส่ายหน้าและเอ่ยอย่างละอาแกมเอ็นดูบุตรสาว เอาดีเข้าตัวโยนชั่วให้ฉันคนเดียวเลยนะอีพี่ไม้ มารศรีค้อนคนงานหนุ่ม ก่อนเอ่ยออกคำสั่งเสียงขุ่น เอาถาดขนมไปใส่ไว้ในเรือเลยไป เสร็จแล้วก็รีบกลับมาช่วยฉันหิ้วไข่ไก่กลับบ้านด้วยล่ะ พูดมากดีนัก กับอีกแค่หิ้วไข่ไก่ไม่กี่แผง จะต้องให้เจ้าไม้มาช่วยทำไมอีกวะ เอ็งก็ถือไปเองก็สิ้นเรื่อง ผ่องแผ้วตำหนิมารศรี โธ่แม่ละก็ อุตส่าห์เสียเงินจ้างคนงานแล้ว ก็ต้องใช้ให้คุ้มสิจ๊ะถึงจะถูก เอ็งนี่มันจริงๆเชียว ไปเลยไป อยากจะไปไหนก็ไป ข้าชักจะรำคาญเอ็งแล้วสิ ถ้าอย่างนั้นฉันไปก่อนนะแม่ แล้วเย็นนี้แม่อยากกินอะไรไหม ฉันจะทำรอ อะไรก็ได้ เอ็งมันมีฝีมือ ทำอะไรก็อร่อยอยู่แล้ว ผ่องแผ้วชมบุตรสาว ถ้าอย่างนั้นฉันแกงหมูมะระ แล้วก็นึ่งปลาตำน้ำพริกแจ่วไว้ให้แม่แล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวถึงบ้านฉันจะให้อีพี่ไม้ไปจับปลาช่อนมานึ่ง เอาใจข้าหวังจะให้ข้าช่วยพูดกับพ่อเอ็งเรื่องลิเกคืนนี้ละสิ แหมแม่เราก็รู้ทันฉันไปเสียทุกเรื่อง สมแล้วที่เป็นแม่ผ่องของนางศรี มาฤๅษียิ้มกว้าง กุศลกับลูกน้องเดินกลับจากนาหลังมารศรีถึงบ้านเล็กน้อย และทันได้เห็นบุตรชายกำนันเปลวขนสัมภาระขึ้นจากเรือตามลำพัง ส่วนบุตรสาวเดินตัวปลิวมามือเปล่า โดยไม่คิดจะมีน้ำใจช่วยอานนท์ขนของขึ้นบ้าน คนเป็นพ่อจึงเอ่ยถามเสียงดุ ทำไมเอ็งเดินมือเปล่าไม่คิดจะช่วยไอ้ไม้มันบ้างหรือยังไงฮะนางศรี แหม ลูกน้องพ่อเคยแบกข้าวสารเป็นกระสอบกระสอบ แกอีแค่ถาดขนมไม่กี่ใบแบบนี้ต้องให้ฉันช่วยขนเหรอจ๊ะ เขาขนคนเดียวได้สบายอยู่แล้ว ข้ารู้ แต่เอ็งก็ควรหยิบจับข้าวของของตัวเองติดมือขึ้นมาบ้าง ไม่ใช่เดินตัวปลิวมายืนมองคนอื่นเขาทำงานไม่วางมือกัน ไม่เป็นไรหรอกจ้าลุงสน งานแค่นี้ฉันทำเองได้สบายๆอย่างที่น้องศรีว่านั่นแหละ อานนท์ตอบเสียงราบเรียบ ไม่มีวี่แววไม่พอใจอยู่ในสีหน้าและแววตา เห็นไหมพ่อ หุ่นเหมือนกุลีอย่างพี่ไม้ ยกของแค่นี้ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรสักหน่อย มารศรีเอ่ยเหน็บ พลางมองแผ่นหลังกว้างของชายหนุ่มที่เพิ่งเดินผ่านไป เอ็งนี่มันจริงๆ ปากคอแบบนี้จะหาผัวกับเขาได้ไหมวะ กุศลส่ายหน้า ฉันหาได้อยู่แล้ว แต่จะถูกใจพ่อไหมไม่รู้นะ มารศรีลอยหน้าลอยตาตอบยิ้มๆ ใครมันจะเอาผู้หญิงปากกระโถนอย่างเอ็งไปทำเมียวะ ไอ้พระเอกลิเกนั่นน่ะเหรอ ทุย กุศลถ่มน้ำลายแล้วเอ่ยต่อโดยไม่สนใจว่าบุตรสาวจะหุบยิ้ม ข้าเห็นกี่รายกี่รายก็ขยาดปากเอ็งกันหมด ปากจัดอย่างเอ็งใครมันจะเอาลงวะ มันต้องมีสักคนสิพ่อ ลูกสาวพ่อออกจะสวยสักขนาดนี้ ขนาดฉันด่ากระเจิง ลูกชายเศรษฐีอำนาจ มันยังทำหน้าทนมาตามตื้อฉันไม่เลิก นี่ฉันไม่เล่นด้วยเองต่างหาก มารศรีคุยโอ่พลางเชิดหน้าและสบตาบิดา ไอ้ลูกคนกลางของไอ้อำนาจน่ะเหรอ กุศลขมวดคิ้ว นั่นแหละ เมื่อเช้าตามก็รอกเขาติฉันในวัด แต่ฉันไม่เล่นด้วยเท่านั้นเอง ฉันไม่ชอบพวกคนเลวๆคนนั้นหรอกพ่อ แบบนี้เอ็งต้องระวังตัว ไอ้พวกโคกคงเจริญมันสันดานขี้โกงทั้งก๊ก อะไรที่มันอยากได้มันก็ต้องเอาให้ได้ ไม่ว่าจะด้วยเล่ห์หรือกล ถ้ามันสนใจเอ็ง มันต้องไม่ยอมให้หลุดมือง่ายๆแน่ กุศลเอ่ยอย่างไม่สบายใจเพราะรู้สันดานคนในครอบครัวเศรษฐีอำนาจดี และที่นาจำนวนมากของเขาก็ถูกเศรษฐีอำนาจใช้กลโกงยึดไป บ้านเมืองมีขื่อมีแป มันคงไม่กล้าทำอะไรอุกอาจหรอกมั้งพ่อ อย่าประมาทไป คนชั่วมันไม่ค่อยกลัวกฎหมายหรอกโว้ยนางศรี จ้ะ ฉันจะระวัง นับแต่นี้ไปเอ็งจะไปไหนมาไหนต้องให้ไอ้ไม้ไปด้วย ข้าไม่ไว้ใจไอ้แอ๊ะ ตัวมันเท่าลูกหมา หากเกิดอะไรกับเอ็งมันจะช่วยไม่ได้ กุศลสรุป อะไรนะจ๊ะ ฉันว่าไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้มั้ง มารศรีพยายามปฏิเสธ ไม่ต้องไม่ได้ ข้าสั่งยังไงเอ็งก็ต้องทำตาม หลังออกคำสั่งอย่างวางอำนาจใส่บุตรสาวเสร็จ กุศลก็เดินตรงไปทางโรงครัว พลางกระหยิ่มใจเมื่อหาเหตุให้สองหนุ่มสาวใกล้ชิดกันมากขึ้นได้แล้ว ใครบอกเอ็งว่าข้าจะได้ลูกเขยไม่ถูกใจ ในเมื่อคนที่จะมาเป็นผัวเอ็งคือคนที่ข้าคัดสรรอย่างดีเท่านั้น อานนท์ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ติดตามดูแลมารศรีไปโดยปริยาย ไม่ว่าเธอจะพยายามคัดค้านอย่างไรก็ดูจะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะทั้งบิดาและมารดาคิดเห็นตรงกัน ฉันยอมอยู่ในสายตาพี่ไม้อย่างที่พ่อแม่ต้องการก็ได้จ้ะ แต่คืนนี้พ่อกับแม่ต้องอนุญาตให้ฉันกับพี่จืดไปดูลิเกที่หน้าวัดนะ ข้าอนุญาตก็ได้ แต่เอ็งก็ต้องเชื่อฟังไอ้ไม้ทุกเรื่อง ถ้าข้ารู้ว่าเอ็งดื้อกับมันแล้วก็เอ็งโดนหวายแน่ละคราวนี้ โหพ่อ นี่พ่อจะยกฉันให้เป็นลูกพี่ไม้เลยหรือยังไงจ๊ะ ทำไมฉันต้องเชื่อฟังคนงานในบ้านขนาดนั้นด้วยล่ะ มารศรีชักสีหน้าพลางเอ่ยเสียงขุ่นอย่างไม่พอใจ เพราะข้าไว้ใจไอ้ไม้มากกว่าเอ็งน่ะสิ อย่านึกนะว่าข้าไม่รู้ว่าเมื่อคืนเอ็งแอบไปทำอะไรมา กุศลเอ่ยเสียงขุ่น มารศรีทำหน้าง้ำรีบแก้ตัวเสียงรัว ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย ไม่ต้องมาโกหก ยายปิกมาเล่าให้ข้าฟังหมดแล้ว กุศลดุ อีพวกชอบแสมันมาฟ้องอะไรพ่ออีกล่ะ มารศรีเม้มปากพลางค่อนขอดเพื่อนบ้าน ไม่ต้องไปพานคนอื่น เอ็งก็รู้ว่าความลับมันไม่มีในโลก กล้าทำก็ต้องกล้ารับสิวะ จะโทษชาวบ้านเขาทำไม ก็ฉันอยากไปดูพี่วิชาญนี่ พ่อก็รู้ว่าฉันชอบเขา วะ เป็นสาวเป็นนางพูดจาอะไรให้มันมียางอายหน่อยสิวะ อีลูกคนนี้ นี่ถ้าเมื่อคืนไอ้ไม้มันไม่ห้ามไว้ เอ็งคงวิ่งแร่ไปคุยกับไอ้พระเอกลิเกนั่นทั้งคืนเลยสินะ กุศลดุบุตรสาว ใครจะกล้าทำแบบนั้นเล่า ยังไงฉันก็เป็นผู้หญิงนะ แล้วก็เป็นลูกสาวคนเดียวของพ่อด้วย พ่อคิดว่าฉันจะกล้าทำเรื่องเสียหายให้พ่อแม่อับอายเขาเหรอจ๊ะ ผู้หญิงกับผู้ชาย ก็เหมือนน้ำมันกับไฟละโว้ย ดึกดื่นดื่นดื่นจะไปมาหาสู่กันทำไมให้มันเสี่ยงวะ กุศลเตือนอย่างคนที่อาบน้ำร้อนมาก่อน ไม่รู้ละ ข้าสั่งแล้ว เอ็งมีหน้าที่ทำตามคำสั่งข้าเท่านั้นเข้าใจไหม เฮ้ย เข้าใจก็ได้จ้ะ มารศรีรับคำอย่างจำใจ อารมณ์ขุ่นมัวไม่ปกติทำให้มารศรีเปลี่ยนใจไม่เรียกใช้อานนท์เพราะหมั่นไส้อีกฝ่ายที่กำลังขึ้นหม้อเป็นคนโปรดของบิดา เธอจึงร้องสั่งจืดให้เตรียมสำรับอาหารมื้อเย็นแทน และบอกยายอวบให้ตำน้ำพริกจิ้มแจ่วรอท่า จากนั้นก็เดินออกจากครัวและคว้าคันเบ็ดเดินไปกลางนา สาวสวยเดินเลาะคันนาผ่านคูคลองไปจนถึงกระท่อมปลายนา และยกจอบที่บิดาเก็บไว้ในกระท่อมออกมาขุดหาไส้เดือนเพื่อทำเหยื่อตกปลา เมื่อได้ตามที่ต้องการก็เด็ดไส้เดือนเกี่ยวเบ็ดแล้วนำเบ็ดไปปักตามคันนา ทิ้งระยะห่างแต่ละจุดโดยกะด้วยสายตาประมาณจุดละ3 เมตร เสร็จแล้วจึงเดินกลับมานอนเล่นบนแคร่ไม้ไผ่หน้ากระท่อม มารศรีตั้งใจว่าจะนอนรอปลากินเหยื่ออย่างน้อยก็คงราวครึ่งชั่วโมง แต่เธอนอนคิดอะไรเงียบๆได้แค่ครู่เดียวก็ได้ยินเสียงคนพูดจากันหนุงหนิงอยู่หลังกองฟางที่กองสูงท่วมหัว ห่างจากกระท่อมที่เธอนอนเล่นอยู่ไม่ไกลสักเท่าไหร่ เสียงฝ่ายหญิงเป็นเสียงคุ้นหูทำให้เธอสงสัยใคร่รู้ตามประสา มารศรีค่อยๆเดินเลียบคันนาเข้าไปใกล้ๆและชะโงกหน้าดูว่าเจ้าของเสียงนั้นคือใคร จากนั้นเธอก็กระพริบตาเมื่อเห็นทิวกับลูกสาวแม่ค้าขายข้าวแกงนั่งชิดกันจนผิดสังเกต จะว่าคุยกันตามปกติก็ไม่ใช่ เพราะเธอจับความได้ว่าคำที่ออกจากปากทิวกับหญิงสาวมีความหมายเกินเลย มือของทิวเคลื่อนไปตามเนื้อตัวของฝ่ายหญิง ข้างหนึ่งล้วงควักลูบไล้อยู่ใต้ผ้าถุง ขณะที่มืออีกข้างสอดลึกเข้าไปภายใต้เสื้อสีสด ทำเอาคนมองตาค้าง อ้าปากเกือบตะโกนต่อว่า แต่เสียงกลับหายเข้าไปในลำคอเมื่อเห็นใบหน้าและแววตาของหญิงสาวที่เป็นฝ่ายพลิกกายขึ้นทาบทับอยู่เหนือร่างของทิว มารศรีหันหลังให้สิ่งที่เห็นแล้วรีบซ่อนตัวหลังกองฟาง หัวใจเต้นถี่ ตัวแข็งทื่อ ครั้นจะลุกหนีก็เกรงจะเผลอทำให้คนทั้งคู่รู้ตัว จึงจำใจนั่งฟังเสียงครวญกระเส่ากับลมหายใจหอบกระชั้นของพวกเขาอยู่หลังกองฟาง หนุ่มสาวที่ยังไม่รู้ตัวว่ามิได้อยู่ตามลำพัง กำลังทำกิจกรรมต่อภายใต้อานัตของธรรมชาติ เป็นสิ่งที่มารศรีไม่เคยเห็นมาก่อน แต่เธอรู้เองด้วยสัญชาตญาณที่เร่งเร้าให้หัวใจเต้นแรง เลือดสูบฉีดไหลเวียนไปทั่วร่าง ทำให้ตัวเธอร้อนผะผ่าว หนุ่มสาวกับเสียงกระเส่าติดหูติดตาจนเธอยากจะสลัดลบลืม หัวใจหวิวจนแทบหลุดออกจากตัวเมื่อเหลือบมองดวงตาพาวระยับของชายหนุ่มที่ทำให้หญิงสาวต้องหนีหน้ามาปักหลักอยู่กลางทุ่ง ดวงตาคมเป็นประกายล้อเลียนและรอยยิ้มเย้ามุมปากหยักของเขาเขย่าใจเธออย่างแรง ตกใจจนเกือบจะผวาวิ่งหนีให้พ้นจากความอับอายขายหน้า เพราะถูกเขาจับได้คาหนังคาเขาว่าเธอแอบดูแอบฟังเสียงหนุ่มสาวพลอดรักกัน อานนท์รีบโผล่ตัวเข้าประชิดร่างเพรียวโดยเคลื่อนไหวอย่างเงียบกริบที่สุด และเอื้อมมือไปปิดปากมารศรีไว้ทันท่วงที ดวงตาเป็นประกายขณะมองใบหน้าแดงก่ำของเธออย่างนึกขัน เขาหัวเราะเบาๆแค่ได้ยินกันสองคน อย่าส่งเสียงนะ ถ้าไม่อยากให้พวกเขารู้ตัวว่าเราแอบอยู่ บ้าสิ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะแอบดูแอบฟังพวกเขาสักหน่อย ใครจะคิดว่าไอ้อีสองคนนั่นจะแอบมาทำอุตริกันกลางทุ่งแบบนี้ มารศรีเถียงเสียงสั่น หัวใจยังเต้นถี่กระชั้น แปรเปลี่ยนจากอาการตื่นเต้นเป็นตกใจเพราะถูกจับได้ ไม่ได้ตั้งใจ แต่แอบดูแอบฟังไม่ขยับไปไหนแบบนี้เนี่ยนะ อานนท์แกล้งกระเซ้าและมองใบหน้าแดงก่ำของมารศรีอย่างเอ็นดู แต่ทันทีที่สบสายตาหวานฉ่ำของหญิงสาวในอ้อมแขน ใกล้กันแค่ลมหายใจ ประกอบกับเสียงวาบหวิวของคู่รักที่ดังเล็ดลอดออก มากระทบโสตประสาทอย่างต่อเนื่อง ทำให้หัวใจชายหนุ่มแกว่งรัวไร้จังหวะได้เช่นกัน ถอยออกไปนะ หญิงสาวกระซิบเสียงเครือไม่กล้าโวยวายเพราะเกรงจะถูกหนุ่มสาวที่อยู่อีกฟากของกองฟางจับได้ แต่ขณะเดียวกันเธอก็หวั่นไหวไปกับสัมผัสใกล้ชิดปัจจุบันทันด่วนที่อีกฝ่ายจู่โจมโดยไม่ให้ตั้งตัว อานนท์ทำเสียงผ่านริมฝีปากเบาๆแทนคำเตือนหญิงสาวเมื่อได้ยินเสียงลมหายใจหอบกระเสาดังสลับเสียงร้องแสดงความรู้สึกของหนุ่มสาวดังอยู่หลังกองฟางชายหนุ่มชะโงกหน้าแอบมองเหตุการณ์ทำให้เห็นพิกุลคู่รักของทิวนอนคว่ำหน้าซบกองฟางอย่างเคอะเขินขณะที่ชายหนุ่มคุกเข่าแล้วดึงกางเกงที่พันอยู่ตรงหัวเข่าขึ้นอย่างเรียบร้อยก่อนทรุดตัวลงใกล้ๆสาวคนรัก หอมท้ายทอยฝ่ายหญิงฟอดใหญ่แทนการจูบลาจากนั้นทั้งคู่ก็ลุกขึ้นสำรวจเนื้อตัวของกันและกันกอดจูบและพร่ำกระซิบรักกันอีกครู่ใหญ่จึงจูงมือกันเดินห่างกองฟางออกไปอีกทาง หลังจากอดทนนอนนิ่งแทบลืมหายใจอยู่ในอ้อมแขนกำยำมาพักใหญ่กระทั่งเสียงสวบสาบและเสียงกระซิบกระซาบของหนุ่มสาวเงียบไปมารศรีก็ค่อยๆเยี่ยมหน้ามองไปยังอีกด้านของกองฟางชะโงกหน้ามองไกลออกไปเห็นหลังทั้งคู่ไวๆจึงหันกลับมาส่งสายตาดุใส่ชายหนุ่มที่ยังไม่ยอมคืนอิสระให้ตน ปล่อยฉันได้แล้วเธอตวาดแว้นพลางยกมือขึ้นผลักแผ่นอกกว้างแรงๆ <laughs> น่าอิจฉานายทิวนะอานนท์หัวเราะขันแต่ยอมคืนอิสระให้หญิงสาวพลางเอ่ยยั่วหยอกเล่นอย่างนึกสนุกหมายความว่ายังไงหรือพี่แอบชอบนางนั่นอยู่ คนเขินแสร้งชักสีหน้าใส่อีกฝ่ายพี่ไม่รู้จักเธอด้วยซ้ำจะชอบได้ยังไงอานนท์เอ่ยยิ้มยิ้ม ไม่ได้ชอบแม่นั่นแล้วจะไปอิจฉาไอ้ทิวมันทำไม หญิงสาวคออิจฉาเพราะเวลาที่มันกอดกับผู้หญิงของมันพี่ก็มีน้องสีในอ้อมแขนเหมือนกันแต่พี่ทำกับน้องสีเหมือนที่มันทำกับผู้หญิงของมันไม่ได้นะสิ ชายหนุ่มสารภาพพลางมองหญิงสาวราวจะสะกดไว้ใต้อานัตของเขา ดวงตาวาววับของคนตรงหน้าตรึงเธอไว้ราวมโนราถูกพันธนาการด้วยบ่วงนาคบาศหัวใจดวงเล็กแกว่งไหวไม่ต่างกับเปลญวนถูกไกวหวั่นไหวไปกับลมปากบุรุษเพศภาพคู่รักฟัดเหวี่ยงหลังกองฟางผุดขึ้นในหัวแต่อัศจรรย์ตรงที่ใบหน้าหญิงสาวกับชายหนุ่มกลับกลายเป็นเขาและเธอแทนภาพระหว่างทิวกับคู่รัก บ้า พูดบ้าๆ เมื่อตั้งสติได้ ใบหน้าของเธอก็แดงก่ำจนต้องแสร้งทำโกรธกลบเกลื่อนความเขิน แล้วสะบัดหน้าหนีดวงตาวับวาวของเขา ขาแทบขวิดแต่ต้องเดินแกมวิ่งหนีกลับบ้าน ลืมคันเบ็ดที่ปักไว้บนคันนาไปเสียสนิท <laughs> อานนท์หัวเราะขันหญิงสาวที่ไม่กล้าสู้หน้าตน มารศรีกึ่งเดินกึ่งวิ่งขาแทบพันกัน บางครั้งก็สะดุด แต่ยังคงเร่งฝีเท้าเดินลัดเลาะคันนา ทิ้งคันเบ็ดที่ปักไว้บนคันนาอย่างไม่ไยดี เขาตามเธอไปด้วยความเอ็นดู ท่าทางก๋ากั่นผิดหญิงเป็นเพียงภาพลวงตา แต่ที่จริงหญิงสาวฝีปากคมของเขาช่างไร้เดียงสาเหลือเกิน อานนท์ส่ายหน้า และเดินย้อนกลับไปยังคันนาด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ดึงคันเบ็ดที่หญิงสาวปักไว้ขึ้นมาทีละคัน ได้ปลาตัวเล็กเกินจะเอาไปทำแกง บางคันปลาก็ยังไม่ได้กินเหยื่อ โชคดีที่เบ็ดคันสุดท้ายมีปลาช่อนตัวโตติดขึ้นมาด้วย